ฆ่ากันตายไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย รบกันสงครามอเมริกาเหนืออเมริกาใต้รบกัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อเราเข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่าพรรคการเมืองหรือว่านักการเมืองที่เป็นระบบที่ เขาเรียกว่า ก็เหมือนกับยังไม่ได้เป็นสถาบันเนี่ยยังพึ่งพาบุคคลอยู่ บุคคลที่ความสามารถเข้าถึงทุนได้ หรือบุคคลที่มีทุนอยู่แล้ว บางครั้งเราก็เรียกว่าหลงจู้ แล้วก็แบ่งออกเป็นมุ้ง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  มีหลายมุ้งหลายวัง นะครับ แต่จริงๆแล้วนับจริงๆผมว่าไม่เกินสัก 40-50 มุ้งอ่ะ มีอยู่แค่นี้เอง นะครับ ถามว่ามัน ในมุมมองผมนะอาจจะผิดก็ได้นะครับ ก็เหมือนบริษัทนะ ช่วงแรกก็เกิดขึ้นจากครอบครัว พูดถึงครอบครัวแล้วก็นักการเมืองเดี๋ยวนี้ก็มีลูกมีหลานมีภรรยามีคนขับรถอะไรด้วยนะ แต่ว่า ถึงจุดหนึ่งจะต้องกลายเป็นสถาบัน เรียกว่า institutionalize คือการแปลงเป็นสถาบัน การแปลงเป็นสถาบันนี่หมายความว่าไงครับ ไม่ได้พึ่งพาอยู่กับคนใดคนหนึ่ง ทุกคนรับรายได้ และทุนจากสถาบัน นะครับ เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะ institutionalize หรือทำการเมืองบ้านเราให้เป็นสถาบัน เป็นไปได้ไหมครับว่าสสทุกคน นักการเมืองหรือคนที่ทำงานให้กับพรรคการเมือง นักวิเคราะห์ นักวางแผน นักวิชาการเหล่านี้ ได้ผลตอบแทนที่สูงเหมาะสมกับหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา จากตัวสถาบันเอง ไม่ใช่จากตัวบุคคล ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าพรรคหนึ่ง คือทุกวันนี้ท่านดุสิตพูดถึงคอร์รัปชันใช่ไหมครับ ไหนๆเราก็มันก็มีเงินเสียหายเรื่องคอร์รัปชันอยู่แล้ว ก็เอาเงินภาษีนี่แหละ นะครับ เอามาวางบนโต๊ะเลยนะ บอกว่าเรามีกองทุนที่จะให้กับพรรคการเมือง ต่อไปนี้สสทุกคน มีเงินเดือนเทียบเท่าเอกชนระดับสูง ฝ่ายบริหารฝ่ายทำงานทุกคนมีเงินเดือนเทียบเท่าเอกชนระดับสูง มี security มีความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ จะใช้เงินสักเท่าไหร่เองครับ ในเมื่อในสภาเรามีสสอยู่แค่ 400-500 คนเนี่ย ก็ทำบนโต๊ะเลยเหมือนบริษัทตลาดหลักทรัพย์เลยครับ เนี่ยพรรคนี้มีสสกี่คนมีผู้แทนกี่คนเอาเงินไปสมมุติว่าพรรคนี้พรรคใหญ่หน่อยปีละ 5,000 ล้าน ส่วนหนึ่งเป็นค่าตอบแทนทำงานให้กับประเทศอีกส่วนหนึ่งเอาไป บำรุงพื้นที่ของตัวเอง โปร่งใสมีบัญชี ดูบนอินเทอร์เน็ตได้เลย จะทำได้ไหม จะใช้เงินสักเท่าไหร่ สมมุติมี5พรรค เอาพรรคละ 5,000 ล้านเลย 25,000 ล้าน แต่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยังไงรู้ไหมครับ จริงๆเราเปลี่ยนคนในข้ามคืนนะเปลี่ยนไม่ได้หรอกเอาระบบมาเปลี่ยนก็ยังเปลี่ยนข้ามคืนไม่ได้แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนก็คืออะไรครับคนรุ่นใหม่ จะเดินสู่การเมือง เหมือนกันครับหน่วยราชการก็เหมือนกัน คนรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถสูงมากๆเนี่ย วิ่งเข้าเอกชนหมดนะครับเพราะผลตอบแทนสูง จะเข้าไปทำงานราชการเนี่ย โอ้โห ถามว่ามันสมจริงไหม มันไม่สมจริงหรอกครับเพื่อนรุ่นเดียวกันเก่งเท่ากันเรียนมาเท่ากันคนนึงไปเอกชนอีกคนนึงเข้าราชการคนนึงมีเงินเดือน10เท่าของอีกคนนึง เราไม่คอร์รัปชันได้หรอครับเพราะเราไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมรับความจริง ทำให้มัน competitive เสร็จแล้วเราก็บอกว่าอ๋อไม่ได้หรอกถ้าขึ้นเงินเดือนข้าราชการเนี่ย งบประมาณเราไม่พอ ทั่วโลกเขาถึงทำเรื่องของการ เปิดเสรีกิจการต่างๆอะไรที่เอกชนทำได้เอกชนคุณเอาไปทำฉันกำกับดูแลและสร้างกรอบ หรือ ecosystem สร้างกรอบสร้างบรรยากาศที่ทำให้เกิด การเติบโตและการแข่งขัน ที่เหมาะสมสมดุล ฉันวางแผนวางเป้าหมายยุทธศาสตร์ฉันเป็นคนที่มองมหภาพเพราะเอกชนนี่เขายุ่งแต่งานของตัวเอง ใครล่ะจะมองมหภาพที่เป็นภาพระดับโลก ระดับประเทศก็ต้องรัฐบาล และอันนี้ก็เป็นแค่ข้อคิดอันหนึ่งนะครับในแง่ของ มุมมองทางด้านของการเมือง ก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับในส่วนที่ผมจะพูดเรื่องผู้นำเนี่ยเมื่อกี้ผมตกไปแค่ ข้อเดียวนะฮะจริงๆแล้ว คือหนึ่งก็คือมีวิสัยทัศน์ใช่ไหมครับ อันที่สองก็คือมีความรักครับ มีความรัก พูดแล้วเหมือนกับโรแมนติก นะครับแต่จริงๆแล้วความรักเนี่ยถ้าตามหลัก ศาสนาพุทธก็คือมีเมตตา นะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรรับรู้ได้ถึงทุกข์ของผู้อื่น ท่านลองสังเกตดูสิครับ ท่านก็เป็นผู้นำที่ดีโดยส่วนใหญ่แล้ว คือคนที่สามารถเชื่อมโยงกับคนส่วนใหญ่ได้ และมีความรู้สึก ต่อความทุกข์สุข ของคนส่วนใหญ่ เหมือนกันครับ ทำธุรกิจก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้สึกถึงทุกข์สุขปัญหาของลูกค้า เราก็ทำธุรกิจไม่ได้ นะครับ ท่านเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางภาครัฐหรือภาคชุมชนก็ตาม ถ้าท่านไม่รู้สึกถึงทุกข์สุข รู้สึกนี่รู้สึกจริงๆนะครับ ถ้าท่านเกิดความรู้สึก เกิดความรักตรงนั้นขึ้นแล้วเนี่ย อันนี้ก็ตามหลักศาสนาพุทธเลยนะครับ คือทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเนี่ย ขยับทางซ้ายผมชนอาจารย์แหม่มทีนึงอาจารย์แหม่มก็เจ็บนะฮะ เอาไม่ต้องชนก็ได้ไม่ต้องแตะตัวแค่ผมด่าเนี่ย ก็เจ็บใจแล้ว ถ้าด่าทิ้งแรงๆต้องเจ็บใจแน่เลยนะครับ เหมือนกันครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าเรารู้ได้ถึงความทุกข์ของคนอื่น คือคิดถึงคนอื่นก่อน นั่นคือผู้นำที่ดี ถ้าเราไปถึงขั้น อันที่สาม หนึ่งวิสัยทัศน์ สองมีความรัก นะครับ อันที่สามคือทำ ถ้าไม่ลงมือทำ ก็ไม่ใช่ผู้นำที่ดี มีวิสัยทัศน์ ฉันเห็น ฉันมีความคิดเจ๋งมากเลย เห็นไหมฉันเคยพูดแล้ว นี่เห็นไหมทำเหมือนที่ฉันพูดเลย ไม่มีประโยชน์นะฮะ มีความรักแล้ว มี passion แล้ว มี passion คือมีความรัก มีความรู้สึกว่าเราต้องทำในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ต่อหมู่คณะของเรา ต่อหมู่บ้านของเรา แต่ไม่ลงมือทำรู้สึกมันสงสารทุกทีเลย เห็นโอ้โห ยากจนข้าวสารกรอกหม้อไม่พอ สงสาร แต่ไม่ลงมือทำ เป็นผู้นำไม่ได้ ฉะนั้นผู้นำต้องมี3ข้อนี้ครับ คือ1มีวิสัยทัศน์ แต่วิสัยทัศน์เนี่ยมันมีทริคอยู่อันหนึ่งนะครับ วิสัยทัศน์เนี่ย มาจากเขาเรียกว่า เห็นจริง รู้จริง ถึงมีวิสัยทัศน์ ส่วนใหญ่แล้วไอเดียดีๆของบริษัทที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในบริษัท มาจากคนที่อยู่หน้างานนะผมจะบอกให้ ผมจะไม่เคลมว่าไอเดียที่ดีที่สุดจะอยู่กับผม หรือตัวที่อยู่ผู้นำสูงสุดองค์กร ผู้นำที่สูงสุดในองค์กรเนี่ยมีหน้าที่ที่จะ ไปรับรู้และเปิดโอกาสให้วิสัยทัศน์เหล่านั้นเนี่ยมันขึ้นมา แล้วเราก็ช่วยกำกับให้มันเป็นไปในทางนั้น คือรู้จริงเห็นจริง นี่ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน พระพุทธเจ้าบอกให้เห็นสัจธรรมเห็นธรรมชาติ แต่เอาละในหลักดำเนินธุรกิจก็คือต้องเห็นจริงรู้จริง ถ้าไม่รู้จริงนั่งอยู่ในออฟฟิศ ตัดสินใจไปก็พลาด มองอะไรก็ไม่ชัด นะครับ อันนี้ก็เป็นทริค ก็มี3ข้อนี้นะครับ ขอบคุณครับ